ครับสวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบกับทุกท่าน ในวันนี้นะครับก็คือที่ผ่านมาผมก็ได้ พูดคุยกับบางท่านในทางโทรศัพท์ทางไลน์มีการติดต่อสื่อสารกันนะครับ แต่ในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับก็จะเสียใจอยู่บ้างที่เป็นช่วงโควิดนะครับทำให้เราไม่ได้มีโอกาสมา เจอกันพร้อมหน้าไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันใกล้ชิดแต่นี่ก็คือวิถี New Normal นะครับเราก็ต้องปฏิบัติตัวตามนโยบายของสาธารณสุขนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับในส่วนของผมเองก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับกนอ.นะครับก็ ในส่วนที่ก่อนหน้านี้เคยทำงานด้านอื่นๆมา ก็มีความตั้งใจว่าถ้าวันไหนได้มีโอกาสมาช่วยบริหารงานในองค์กรของประเทศชาติ ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับก็ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอยู่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ตรงกับที่ ได้ร่ำเรียนมาบ้างนะครับก็คือจบทางด้านวิศวะอุตสาหการมานะครับก็ได้เอาความคิด แนววิธีการบริหารต่างๆมาก็คิดว่าจะช่วย พัฒนาองค์กรนี้ไปกับพี่ๆผู้บริหารท่านอื่นๆและพนักงานทุกท่านนะครับใน ปัจจุบันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่ ผมได้เคยพูดเมื่อตอนช่วงมารับตำแหน่งวันแรกวันที่ 20 เมษายนนะครับวันนั้นก็มีการ พูดคุยเกี่ยวกับนโยบายนะครับว่า จะมีนโยบายอย่างไรบ้างนะครับในวันนั้นผมก็บอกว่าอีกสัก ไม่นานนะครับ 3-4 เดือนเรื่องของโควิดมันน่าจะเป็นจุดที่ ถึงจุดต่ำสุดของสถานการณ์แล้วก็น่าจะมีการ ค่อนข้างจะ สถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของโลกถ้าเรามองก็จะเป็นไปในลักษณะที่ ได้พูดไว้ตอนนั้นนะครับก็คือภาพรวมของโลกเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับก็มีการประมาณการโดย องค์กรระดับโลกว่าเศรษฐกิจภาพรวมของโลกจะขยายตัว 6% ในปีนี้นะครับ 2021 นะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากประเทศใหญ่ๆในโลกนะครับอย่างสหรัฐอย่าง จีนอย่าง UK สหภาพยุโรปนะครับก็มีการอัดฉีดเงินเข้าระบบมีการ ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็มีพยายามผลักดันให้มีการจ้างงาน ในภาคบริการนะครับอย่างก้าวกระโดดทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของโลกเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะครับประเทศต่างๆนะครับก็เริ่มที่จะคิดพิจารณาถึงแนวทางการลงทุนเพียงแต่ว่าการลงทุนของเขาเนี่ยก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นนะครับว่าจะต้องค่อยๆพิจารณาการลงทุนอย่างระมัดระวังมากขึ้น นะครับ ในส่วนของจีนเองนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตอนแรกถึงแม้จะพิจารณาไว้ว่า GDP อาจจะสูงขึ้นถึง 8.4% แต่ในวันนี้ก็มีการปรับการคาดการณ์เล็กน้อยนะครับก็คือลดลงมาเหลือ 6% แต่ก็ยังเห็นว่า มีความ พัฒนาไปในแนวทางที่ดีนะครับก็คือมีการเจริญเติบโต อย่างอังกฤษเองก็บอกว่าสภาพเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้วระยะเรื่อง social distancing อะไรต่างๆก็มีการลดหย่อนลงนะครับ ในส่วนกลับมาดูในส่วนของไทยเอง นะครับเราก็จะเห็นว่าปัญหาของไทยตอนนี้ ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของสถานการณ์ของโควิดการแพร่ระบาดการฉีดวัคซีนต่างๆแต่ผมก็เชื่อว่า ใน ลักษณะนี้มันจะเรียกว่าฝุ่นตลบใช่ไหมครับมันจะมีฝุ่นตลบอยู่สักพักหนึ่ง แต่หลังจากนี้อีกไม่นานเนี่ยมันก็จะเข้าสู่จุด equilibrium จุดที่ลงตัวนะครับพอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ยเราก็จะต้องช่วยกันพัฒนาประเทศคนฉีดวัคซีนก็จะต้องเร่งฉีดนะครับวัคซีนก็จะต้องเร่งหาเข้ามานะครับ ในส่วนของ ภูมิคุ้มกันหมู่ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆและตรงนั้นน่ะที่กนอ.จะต้องพยายาม เกาะกลุ่มโอกาสนะครับคว้าโอกาสในการที่จะไปดึงดูดนักลงทุนต่างๆที่กำลังเริ่มสนใจที่จะ เอาเม็ดเงินไปลงทุนเนี่ยให้เข้ามาสู่ประเทศเรามากขึ้นนะครับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมนะครับได้มีการแถลงดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับก็พบว่าในช่วงนี้ของปีเนี่ย มีดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นนะครับ 4.12% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเริ่ม ผงกหัวขึ้นละนะครับส่วนของสภาพัฒน์นะครับแถลงออกมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 64 นะครับว่า GDP รวมของประเทศนะครับใน quarter ที่ 1 ของปี 2564 เนี่ยนะครับติดลบ 2.6% ซึ่งเห็นว่าติดลบอยู่นะครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไปเทียบกับ quarter ที่ 4 นะครับหรือปลายปี 63 เนี่ย ตอนปลายปี 63 นั้นติดลบอยู่ 4.2% ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ดีขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับแล้วก็พิจารณาว่าทั้งปีเนี่ย GDP ปี 2021 ของไทยเนี่ยอาจจะมีการเติบโตอยู่ 2% นะครับ ในส่วนของสินค้าอุตสาหกรรมนะครับดัชนีสินค้าอุตสาหกรรม มีการบวก 0.7% เป็นการบวกครั้งแรกของ7 ไตรมาสนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้บวกครั้งแรกนะครับการลงทุนนะครับการลงทุนในภาพรวมทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับใน quarter นี้ ใน7เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ 7.3% นะครับเมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกัน quarter ที่4นะครับปลายปีที่แล้วเนี่ยติดลบ 2.5% นะครับมูลค่าการส่งออกก็สูงขึ้นเป็นบวกนะครับ 5.3% นะครับเทียบกับ quarter ที่4ปลายปีที่แล้วนะครับติดลบอยู่ 1.5% จะเห็นว่าภาพรวมตัวเลขต่างๆเนี่ยชี้ไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจมหภาคชี้ไปในแนวทางที่ดีขึ้นแต่ปัญหาของเราก็น่าจะเป็นในส่วนของเรื่องภายในประเทศนะครับการบริโภคภายในประเทศสิ่งต่างๆตรงนี้กระทรวงอื่นๆรัฐบาลนะครับต้องพยายามช่วยกันนะครับตรงนี้เราก็ทำในส่วนของการนิคมให้ดีที่สุดนะครับ ครับ สังเกตนะครับในกนอ.เองเนี่ยตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อ ทั้งหมด890รายนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่ มีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยสะสมไป 1,000 กับอีก1รายนะครับแต่ตอนนี้เหลือติดเชื้ออยู่ปัจจุบันเนี่ย890รายนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับเวลา 4:30 น.นะครับมีรายงานเข้ามาว่าติดเชื้อเพิ่ม31รายแต่เราก็จะเห็นว่าจำนวนการติดเชื้อที่บางทีเพิ่มมากๆหรือว่าตามข่าวที่เราเห็นนะครับในบางนิคมนะครับที่ทางพี่ๆน้องๆผู้สื่อข่าวเนี่ยนำไปรายงานเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นการเกิดจากการ เขาเรียกว่าการตรวจเชื้อ 100% นะครับก็คือเหมือนกับเป็นการปูพรมลงไปตรวจเชื้อนะครับซึ่ง ตรงนี้ เราก็จะ เห็นว่า ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นการปูพรมตรวจเชื้อนะครับ ถ้านับเฉพาะคนที่มีอาการหนักๆหรืออะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ ดูจากตัวเลขของนิคมร่วมนะครับที่ มีความแข็งแกร่งของเรานะครับเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของเราเช่นนิคม WHA นะครับเขาบอกว่าในเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังของ WHA ก็จะฟื้นตัวอย่างแน่นอนแล้วก็มีธุรกิจโลจิสติก ที่มีความน่าสนใจดึงดูดใจผู้ประกอบการนะครับมีการใช้น้ำไฟเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มที่ WHA บอกมาว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความแข็งแกร่ง ในตอนนี้ก็คือปิโตรเคมีนะครับโรงไฟฟ้า แล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ นะครับในภาพรวมของการนิคมเองเนี่ยเรามีนิคมอยู่64แห่ง1ท่าเรืออุตสาหกรรมใน16จังหวัดทั่วประเทศ มีพื้นที่ทั้งหมดของการนิคมเอง 178,000 ไร่ นะครับตอนนี้ในพื้นที่ที่เราขายไปทั้งหมดเนี่ยเราขายสะสมไปแล้ว 90,817 ไร่ ยังคงเหลือพื้นที่ที่เราต้องขายอยู่ 27,762 ไร่ ซึ่งใน 27,762 ไร่นั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน EEC 19,219 ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหลืออยู่นอก EEC อีก 8,543 ไร่อันนี้ให้พี่น้องสื่อมวลชนเห็นภาพของการนิคมในภาพรวม ว่าตอนนี้เราเหลือพื้นที่ที่จะต้องขายอยู่ประมาณ 27,700 กว่าไร่เป็น EEC ประมาณ 20,000 ไร่นะครับ ในส่วนเดือนเมษาที่ผ่านมาในช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งพอดีนั้นนะ การนิคมมีเงินลงทุนสะสมนะครับในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย 4.67 ล้านล้านบาท มีแรงงานสะสม 863,000 กว่าคน มีจำนวนโรงงานทั้งหมดที่มาทำงานกับเรา 5,126 โรงงาน นะครับ คราวนี้เราดูผลประกอบการ 7 เดือน ย้อนหลังของการนิคมก็คือตั้งแต่ตุลา 63 ปลายปีที่แล้วจนถึง เมษา 64 ก็คือช่วงที่ผมมารับตำแหน่ง เราจะเห็นว่ายอดขายยอดเช่าของการนิคมเนี่ย ในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ย มี 773.2 ไร่ขายไปได้หรือให้เช่าได้ 773.2 ไร่นะครับตรงนี้ท่านสมจินท่านผู้ว่าคนก่อนได้แถลงไว้ว่าจะมีเป้าหมายสำหรับปีนี้ อยู่ที่ 1,500 ไร่ นะครับแต่ว่าเรามองดูแล้วประเมินสถานการณ์หลังจากผมเข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็เห็นว่า 1,500 ไร่นี่อาจจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคงต้องปรับลดนะครับเป้าหมายที่จะ ขายเช่าของการนิคมในปี 64 นี้ให้ลดลงเหลือสักประมาณ 1,200 ไร่ นะครับซึ่ง ยอดขายเช่า770 กว่าไร่ที่ได้ทำการขายไปแล้วในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอยู่ในพื้นที่ EEC ถึง 607.8 ไร่แล้วก็เป็นพื้นที่นอก EEC อยู่ 165 ไร่ นะครับอันนี้การที่ต้องปรับลดยอดขายลงเนี่ยถือว่าเป็นปกติเพราะว่า นักลงทุนต่างชาตินะครับที่มีความสนใจต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถเดินทางเข้ามาดูพื้นที่ได้ไม่สามารถเข้ามาศึกษาพูดคุยทำสัญญาต่างๆได้แม้แต่ WHA เองที่ผมอ้างเมื่อกี้นี้ก็มีการปรับลดนะครับจากตอนแรกที่ตั้งเป้าไว้600ไร่ต่อปีก็ลดเหลือ213ไร่นะครับก็เป็นไปในลักษณะเดียวกัน นะครับ ในส่วนของยอดลงทุนภายในนิคมอันนี้เป็นสิ่งที่เคย เรียน พี่ๆน้องๆนักข่าวก่อนหน้านี้ไปนะครับว่าอันนี้เป็นผลพวงจากสิ่งที่ผ่านมา 2-3 ปีหมายความว่าเขาเคยทำสัญญาอะไรต่างๆเราไว้แล้วต้องเอาเงินมาลงทุนซึ่งก็มาลงทุนในปีนี้นะครับในปีนี้ มีการลงทุน 113,393 ล้าน 7 เดือนที่ผ่านมาตุลา 63 ถึงเมษา 64 นะครับ 113,393 ล้านบาท นะครับก็มากกว่าในปี 62 ถึง 63 เพราะปี 62 63 เนี่ย 7 เดือนช่วงเดียวกันเนี่ยนะครับมีเม็ดเงินลงทุน 44,756 ล้านบาทเท่านั้นอันนี้มากกว่าประมาณเกือบ ก็คือคูณ3นะครับเงิน 113,000 กว่าล้านเนี่ยลงทุนใน EEC 12,000 กว่าล้านแล้วก็นอก EEC 11,000 กว่าล้าน ก่อให้เกิดการจ้างงานตอนนี้นะครับ7 เดือนที่ผ่านมานี้ก่อให้เกิดการจ้างงาน 8,000 กว่าคนนะครับ 8,783 คน นะครับ ครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ นี่คือภาพรวมของกนอ.นะครับแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจซึ่งผมได้เรียนแล้วว่าเราอยู่ในช่วงที่ hit rock bottom แล้วนะครับกำลังที่จะ โตนะครับกำลังที่จะดีขึ้นไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะมันเป็นสถานการณ์ของทั้งโลกไปด้วยกัน นะครับแล้วก็ ดูว่าสิ่งที่ต้องเป็นนโยบายเร่งด่วนที่การนิคมจะต้องทำก็คือต้องเร่งวางแผน ว่าจะทำยังไงให้ดึงดูดนักลงทุน นะครับนอกจากการรับมือโควิดในที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับโดยที่เราบอกว่าเรา offer เราเสนอตัวที่จะเป็น จุด ฉีดวัคซีน ตอนนี้เราก็ต้องพยายามเร่งวางแผนที่จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงปกติ ในส่วนของแผนการตลาดของเราเนี่ยตอนนี้เราจะพยายามทำแผนการตลาดออนไลน์ก่อน แต่เมื่อไหร่ที่เราสามารถออกไปนอกประเทศได้เราก็จะต้องมีโรดโชว์มีอะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามเคลียร์ข้างในบ้านของเราเองข้างหลังบ้าน ว่าแพ็กเกจหรือสิ่งต่างๆที่เราจะไป offer นักลงทุนเนี่ยมันดูน่าสนใจ สามารถเทียบเคียงหรือสามารถชนะคู่แข่งเราได้ เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันคู่แข่งเราอย่างเวียดนามอย่างมาเลอินโดเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วเม็ดเงินลงทุนแม้แต่จากผู้ประกอบการไทยที่ไปลงทุนในเวียดนาม ในอินโดก็ มีการอพยพการลงทุนไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งพิจารณาดูว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหนึ่งค่าแรงเราแพงกว่าแน่นอน นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม shift อุตสาหกรรมจากอุตสาหกรรมที่เป็น labor intensive เนี่ย shift ไปเป็นสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีมากขึ้น นะครับอันนี้คือทางหนึ่งที่เราจะต้องทำทางที่สองก็คือในแพ็กเกจการลงทุนของเรานั้นเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆเราให้ไว้ยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้ BOI มีลักษณะการให้สิทธิประโยชน์อย่างไร แล้วพอมาในปัจจุบันเนี่ยเรามีการปรับอย่างไรนะครับช่วงหนึ่งประเทศเราอาจจะเนื้อหอมนะฮะเป็นที่ดึงดูดเป็นที่ต้องตาต้องใจของนักลงทุนอยากจะเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการปรับลดสิทธิประโยชน์บางอย่างหรือให้เฉพาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราเลือกได้ช่วงนั้นเราเลือกได้แต่ในช่วงนี้ เรากำลังจะบอกว่า เราต้อง พยายามดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเพราะฉะนั้นแผนการดึงดูดนักลงทุนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนจากในช่วงในอดีตนะครับตรงนี้อาจจะต้องไปถึงเวลาที่ต้องปรับกันสักครั้งหนึ่งนะครับกนอ.เองผมก็ได้มีการสั่งการให้ทีมน้องๆเนี่ยไปช่วยดูแลนะครับเรื่องการแก้ไขสิทธิประโยชน์เรื่องค่าเช่าเรื่องอะไรต่าง นะครับแล้วก็อย่างเช่น ที่ดินที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลอย่าง สระแก้วอย่างตากเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนค่าเช่ามันสูงไปไหม อันนี้ก็อาจจะต้องคุยกับกรมธนารักษ์นะครับ BOI จะได้อย่างไรบ้างก็อาจจะต้องเอามานั่งบนโต๊ะคุยกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และในขณะเดียวกันที่เราปิดประเทศอยู่นี้แต่เรายังสามารถพูดคุยกับ ท่านทูตประเทศต่างๆได้อย่างที่ผ่านมาก็จะเห็นในข่าวนะครับที่มีการพูดคุยกับ ทางทูตพาณิชย์ผู้ช่วยทูตพาณิชย์ของญี่ปุ่น ที่มาจากกระทรวงเมตินะครับแล้วท่านก็บอกว่าทางโตโยต้าทางบริษัทโรงงานผลิตโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ยสนใจที่จะมาลงทุนใน Smart Park โดยจะเอาพลังงานบริสุทธิ์เข้ามาเช่น ในส่วนของพลังงานไฮโดรเจนในส่วนของ พลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆโดยใช้มาตรฐานของญี่ปุ่นอันนี้เราก็สนใจเพราะฉะนั้นเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำงานด้วยกันค้นหาวิธีการร่วมทุนลงทุนต่างๆนะครับ ในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่ผมพูดถึงนี้ก็อาจจะ มีการนำไปผูกกับผู้ที่จะสนใจเป็นผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมใหม่ๆด้วยนะครับคือเราจะพยายามทำให้เราเป็น one stop service อย่างแท้จริงเราจะต้องเอา IT ที่เราบอกว่าเราจะมีโครงสร้างพื้นฐาน 5G เราจะไปสู่ยุค 4.0 นะครับต่างๆเนี่ยเราจะต้องพยายามเอาเข้ามาผนวกกันจับด้วยกันบูรณาการกันนะครับโดยเราจะเน้นเรื่อง security เราจะเน้นเอาระบบ 5G มาให้บริการเรื่องการ track ข้อมูลเอกสารการเดินทางเอกสารต่างๆการลงทะเบียนต่างๆการเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นเช่นศุลกากร เชื่อมโยงกับกระทรวงพาณิชย์เรื่องการจดทะเบียนตั้งบริษัท ในขณะที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะสามารถจดทะเบียนตั้งบริษัทได้มีความเป็นไปได้ไหม นะครับหรือเขาอาจจะพยายามทำดำเนินการในเอกสารต่างๆที่เป็นขั้นตอนของการนิคมโดยที่ตัวเองยังไม่ต้องมาเป็นไปได้ไหมอันนี้เราจะศึกษาแล้วเราก็จะพยายามเอาสิทธิประโยชน์อย่างที่บอกเนี่ยครับที่ว่าเราทำแพ็กเกจใหม่เนี่ยเราจะเอาไปผูกกับเรื่อง Eco เรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นถ้าคุณได้มาตรฐาน Eco ที่ดีขึ้น นะครับ หรือว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยที่คุณจะเข้ามาพัฒนานิคมเนี่ยแล้วคุณมีแผนที่จะเป็น Eco Champion Eco World Class หรืออะไรต่างๆตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยคุณอาจจะได้สิทธิประโยชน์เต็มที่ไปเลยของกนอ. เราจะพยายามให้เป็นอย่างนั้นนะครับพยายามจะผูกกันไว้ ผู้ประกอบการจะได้คิดตั้งแต่ต้นในตอนแรกว่าถ้าเขา วางแผนที่จะ มีมาตรการเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยเนี่ยเขาก็จะได้รับ ข้อดีต่างๆเพิ่มขึ้นลักษณะนั้นนะครับ ครับ ในส่วนของ สิ่งอื่นๆที่ผมจะทำนะครับก็ แน่นอนว่าเข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องพยายามเร่งดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของภาครัฐ ทั้งในเรื่องของ EEC เรื่องของ Smart Park นะครับเรื่องของ มาบตาพุดเฟส 3นะครับเรียนให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทราบว่า ในส่วนของ Smart Park เนี่ยตอนนี้ TOR ก่อสร้าง Smart Park ก็ขึ้นอยู่บนเว็บแล้วนะครับเมื่อวานแล้วก็ จะประกาศบนเว็บไปอีก20วัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าเราจะได้ ผู้เข้าร่วม ดำเนินการก่อสร้างกับทางกนอ.อย่างไรนะครับในส่วนของ Smart Park นั้น TOR ก็คิดว่าจะสร้างอยู่บนพื้นที่ 1,383 ไร่ เม็ดเงินลงทุนก็จะประมาณ 2,370 ล้านบาท นะครับซึ่ง Smart Park เนี่ยถ้าหากว่าเสร็จแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดการจ้างงาน 7,500 คนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับซึ่งใน Smart Park ก็จะมี นิคมอุตสาหกรรมหรือมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นไฮเทคของประเทศเช่นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมการบินโลจิสติกอุตสาหกรรมการแพทย์นะครับอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับซึ่งตรงนี้กนอ.เอง ก็จะพยายาม หาแนวทางการลงทุนแบบใหม่ๆ โดยกนอ.เองอาจจะมีการตั้งบริษัทลูกซึ่งก็ให้ศึกษาอยู่ ว่าถ้าตั้งบริษัทลูก 100% แล้วบริษัทลูกเหล่านี้ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยสามารถไปจับมือร่วมลงทุนอย่างที่ท่านเห็นว่าในข่าววันก่อนเกี่ยวกับเรื่องการที่กนอ.ไป ร่วมมือกับปตท.ในการที่เอาอุตสาหกรรม หุ่นยนต์นะครับไปศึกษาในโรงงานต่างๆที่อยู่ในนิคมเนี่ย ถ้าตรงนี้มีผลที่ดี เราก็อาจจะมีการจับมือร่วมลงทุน ลักษณะนั้นก็จะเป็นช่องทางการหารายได้อีกแนวทางหนึ่งของกนอ.ซึ่งจะเปลี่ยนไปจากแนวทางเดิมๆของเรา นะครับ ในนโยบายที่ผมได้แถลงไปในวันแรกมันมีอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญแล้วตั้งแต่ผมมาอยู่ใน ตำแหน่งผู้ว่าการนิคมเนี่ย ผมก็เห็นว่ามีการประชุมสัก 4-5 ครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรน้ำและความเสี่ยงในการใช้ทรัพยากรน้ำในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของ EEC ถ้าเจาะจงลงไปอีกก็จะเป็นชลบุรีระยอง ซึ่งของกนอ.เองก็มีแหลมฉบังกับมาบตาพุด นะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนผมรับตำแหน่งเนี่ยก็ได้ยินข่าวว่าบางทีถ้าหากว่ามันแล้งมากๆแล้วก็ มันมีการขาดแคลนน้ำในพื้นที่เนี่ยก็จะมีคำสั่งของรัฐบาลออกมาว่า ให้ทางภาคอุตสาหกรรมลดการใช้น้ำในการผลิตลง 10% บ้างหรือแล้วแต่ที่จะมีคำสั่งมานะครับ ในตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าเราเป็นผู้ประกอบการคือถ้าเราไม่มองอย่างอื่นนะฮะ มองแค่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยแล้วเรามีออเดอร์เข้ามาตลอด แล้ววันหนึ่งก็มีความไม่พร้อมในเรื่องของทรัพยากรน้ำที่ต้องเอามาใช้ในการผลิตของเราเนี่ยแล้วเราถูกสั่งให้ลดการผลิตลง 10% ตัวผู้ประกอบการเองก็จะมีปัญหาที่ต้องไปคุยกับลูกค้ามีปัญหาเรื่องเครดิต ต่างๆอันนี้คือมองในแง่ของผู้ประกอบการที่อยู่กับเราอยู่แล้วแต่ถ้าเรามองในแง่ของผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้อยู่กับเรา ที่จะต้องพิจารณาว่าจะลงทุนในประเทศเราเขาสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องพิจารณาก็คือความพร้อมของระบบสาธารณูปโภคนะครับน้ำไฟดีพอไหม บอกได้เลยว่าเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนที่เวียดนามเนี่ยยังไม่เป็นที่ดึงดูดใจของผู้ประกอบการเนี่ยเพราะว่า เรทอัตราการไฟดับของเวียดนามเนี่ยเยอะมาก น้ำก็ยังบริหารได้ไม่ดีเท่าถนนหนทางอะไรต่างๆก็ยังไม่ดีถามว่าตอนนี้ทุกวันนี้เขาพยายามปรับปรุงอย่างเต็มที่ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ จนเขากลายมาเป็นคู่แข่งเราได้ที่สำคัญ คราวนี้ตัวเราเองเนี่ยเรามีปัญหาอยู่ในเรื่องความเสี่ยงของน้ำของไฟยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหานี้ไปได้เนี่ยก็จะเป็น ที่ดึงดูดใจของผู้ประกอบการมากขึ้นในการพิจารณาที่จะเอาเงินมาลงทุน ถามว่าเราจะทำยังไงเราจะเห็นว่า ในปัจจุบันเนี่ยมาบตาพุดเนี่ยใช้น้ำอยู่ประมาณ 200,000 คิวต่อวันนะครับ 200,000 ลูกบาศก์เมตร ในส่วนของแหลมฉบังใช้น้ำอยู่ประมาณ 30,000 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวัน รวมกันประมาณไม่เกิน 250,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับโดยส่วนมากของน้ำเหล่านี้ก็จะพึ่งพาการประปากับ East Water นะครับซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ในสมัยท่านผู้ว่าสมจินเนี่ยท่านก็ได้พยายามจะแก้ปัญหานี้ในระดับหนึ่งก็คือท่านก็ไปหาแหล่งน้ำสำรองนะครับที่สามารถ supply น้ำให้กับมาบตาพุดได้ประมาณ 100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ได้มีการทำ MOU อะไรต่างๆกันไปแล้วนะครับซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนของผมเอง ที่มารับตำแหน่งตรงนี้ก็คิดว่าจะดำเนินการต่อคือจะพยายามหาแหล่งน้ำสำรองเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ อย่างพยายามจะหา innovation ใหม่ๆ นะครับเช่น การ แปลงน้ำทะเลเป็นน้ำจืดเนี่ยเมื่อวานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มาคุยนะครับบอกว่ามีการศึกษาที่ได้รับงบประมาณมาจาก สนทช.นะครับ ว่าจะมาศึกษาเกี่ยวกับการ แปลงน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดว่าจะมีความเหมาะสมไหมกับพื้นที่ของมาบตาพุด แหลมฉบัง ชลบุรีต่างๆเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ แต่ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าในการทำงานของผมเนี่ยผมจะไม่ใช้เวลานาน ทุกวันที่เข้ามาทำงานเนี่ยติดนิสัยนะครับติดนิสัยที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาก็พยายามนั่งนับอยู่ว่ามาทำงานกี่วันแล้ว นะครับตอนนี้ถึงวันนี้ก็มาทำงานประมาณ1เดือนกับอีก 7-8 วันละ นะครับเพราะว่าเวลาของผมเนี่ยในเทอมนึงมีแค่4ปี นะครับแต่ละวันเนี่ยก็จะมี สิ่งที่ต้องคิดต้องทำเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับอะไรที่ มันไม่จำเป็น นะครับเช่นการประชุมบางอย่างที่เห็นว่า ผู้บริหารท่านอื่นสามารถช่วยดูแลได้ผมก็อาจจะให้ท่านไปประชุมแทนนะครับแต่ในส่วนของผมเองผมก็จะพยายามทำใน สิ่งที่มองว่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กรมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น ในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องไฟเหล่านี้ผมคิดว่าจะไม่ให้เสียเวลานะครับภายใน ครึ่งปี1ปีเนี่ยผมจะทำให้เห็นเป็นผลเป็นรูปธรรมให้ได้ นะครับแล้วในการแก้ปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นแนวทางธุรกิจใหม่ๆของกนอ.ด้วย คือเราอาจจะไม่ได้เป็นการจ้างเอกชนหรือว่าให้เอกชนมาลงทุนอย่างเดียวเราจะพยายามเข้าไปร่วมทุน ในสิ่งที่เราเห็นว่า ได้ทุนได้ผลกำไรผลตอบแทนมาแน่นอนสำหรับกนอ.นะครับก็จะเป็นแนวทางการทำธุรกิจ ในอีกลักษณะหนึ่งสิ่งที่อาจจะทำได้ก็คือเรื่องของ 5G นะครับ Digital Transformation นะครับเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยบริหารจัดการนิคมต่างๆของเราเนี่ย ตอนนี้เรามีสัญญา กับ True ที่จะ ลงทุนในระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานให้เรา 5G ใน 14 นิคมที่การนิคมดูแลเองแล้วก็ในส่วนของมาบตาพุดสมาร์ทพาร์คก็มี การพูดคุยอยู่กับ NT นะครับ National Telecommunication ว่าเขาจะมาวางระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานให้เรา แต่ว่า ในส่วนของหลังจากที่มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วเนี่ย เราจะเอาแอปพลิเคชันเอาระบบเอาวิธีการเก็บข้อมูลเอา service อะไรต่างๆมาใช้บนพื้นฐาน 5G นั้น ได้ก่อนเราจะรีบทำลักษณะนั้นนะครับตอนนี้มีการศึกษาให้ไปศึกษาแล้วก็เร่งวางแผนแล้วในแผนนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นการลงทุนของการนิคมกนอ.จะเข้าไปร่วมลงทุนด้วย ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะเป็นบริษัทลูกของกนอ.แต่เราจะดำเนินการไปในทางนั้นเพราะว่าบางทีในตัวกนอ.เองภายในองค์กรเราเองเนี่ยเราดูแล้วกนอ.มีคนเก่งเยอะนะครับผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ core business ของเรามันไม่ใช่ สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรกนะครับอย่างเช่นเรื่องระบบ 5G เรื่อง การทำเรื่องเป็น service provider อย่างเงี้ยตรงเนี้ยไม่ใช่ core business ของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะดึงคนเก่งๆเข้ามาในข้ามวันเพื่อมาเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีทีมที่เป็นจุดรวมของ specialist แล้วในอนาคตทีมนี้อาจจะ spin ไปเป็นบริษัทลูกของกนอ.อย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับกนอ.มี พนักงานทั้งหมด587คนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็กนอ.ก็เหมือนประเทศไทยก็คือว่าเป็นกึ่ง aging society คือเริ่มเข้าสู่ ยุคที่ บุคลากรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับภายใน3ปีเนี่ยถึงปี66เนี่ยจะมีพนักงานกนอ.ประมาณ64คนที่เกษียณภายใน5ปีก็จะประมาณ100กว่าคน นะครับ100กว่าคนก็จะเป็น1ใน5ราวๆนั้นขององค์กร ใน5ปีซึ่งก็เป็นความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทางกนอ.เองต้องบริหารตรงนี้ว่าต่อไปในอนาคต1 2 3 ปีถึง5ปีเนี่ยกนอ.จะเดินทางไปในแนวไหนในเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะครับก็ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายนะครับของผมในฐานะผู้ว่าการการนิคมแต่ก็ พยายามนะครับด้วยความช่วยเหลือของ พี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้บริหารพนักงานทุกท่านในกนอ.ที่ช่วยกันนะครับผมก็รู้สึกอบอุ่นนะครับมาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีทุกท่านก็ ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ มีแนวทางที่จะร่วมมือดำเนินการไปด้วยกันผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ตั้งแต่ผมมาทำงานก็รู้สึกท่านก็ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นนะครับจะเสียดายจริงๆก็คือเสียดายว่าวันนี้ไม่ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกันนะครับในอนาคต ถ้า เรื่องโควิดมันซาลงก็หวังว่าจะได้พบปะพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับแล้วอาจจะได้พูดคุยกันมากกว่านี้สำหรับวันนี้การแถลงของผมก็ขออนุญาต หมดในเรื่องของผมที่จะแถลงต่อสื่อมวลชนแต่เพียงเท่านี้ยังไงวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณา เข้ามา พูดคุยกันนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคต เราจะได้พบปะพูดคุยกัน อย่างใกล้ชิดกว่านี้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ